โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวารโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาบุตธาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา